สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็มีปลั๊กนะครับผมจากค่าย Lumira มาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้มันในเรื่องของ แอล พี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับ อ่ารูปร่างหน้าตาอาจจะงงๆแปลกๆนะครับผมตัวนี้ตัวนี้นะครับผมสเปคที่ให้มานะครับเขาบอกว่าเป็นนี่เลยครับผม Universal Socket นะครับ มี ยู เอส บี Charger มาให้นะครับผมเป็น สองจุดสี่ แอมป์นะครับ Output เป็น ห้าโวลต์ ดี ซี มาครับผม อ่าสองช่องนะครับผม Max Load อยู่ที่ สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ Overload Protection นะครับผมแล้วก็มี แอล อี ดี แสดงสถานะการใช้งานนะครับ แล้วตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่ามีเบรกเกอร์ตัดไฟมาให้ด้วยนะครับผมเมื่อใช้เกินกำลังนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปร่างหน้าตาของมันนะครับผมตัวนี้อ่ะนะครับปลั๊กที่ให้มานะครับผมก็จะเป็นหัวแบบสองขานะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เสียบกับปลั๊กผนังบ้านที่เป็นสองขานะครับ เพื่อแปลงออกเป็นสามขานั่นเองนะครับตัวนี้ นะเดี๋ยวจะไปเสียบให้ดูนะครับนะครับผมตรงนี้นะครับสงสัยสิอ่ะตรงนี้ไว้ทำอะไร เอาไว้วางโทรศัพท์มือถือนะครับเวลาชาร์จเราไม่สามารถสมมุติว่าถ้าปลั๊กผนังอยู่สูง เราไม่สามารถห้อยโทรศัพท์มือถือชาร์จอย่างนี้ได้นะครับ หลุดแน่นอน นี่เขาได้ออกแบบมาเป็นแท่นวางสำหรับมือถือนะครับ ตรงนี้เราก็เสียบสายชาร์จ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี นะครับผมหรืออะแดปเตอร์นะครับ ก็เสียบได้แน่นอนตัวนี้ อ่ะนี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ การใช้งานสำหรับ แท่นวางโทรศัพท์มือถือนะครับ ผมตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูวัสดุนะครับ ผมวัสดุที่เขาบอกนะครับ อ่า นี่ตัวนี้นะครับอ่าตามที่สเปคหลังกล่องเขียนมาตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ body เป็น เอ บี เอส พลาสติกนะครับผม เอ ซี เป็น สิบ แอมป์ สองพันสามร้อย วัตต์ Max นะครับ ดี ซี ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ Max นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้านะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย สามารถสอบถามได้ที่แฟนเพจ KGG ไอ ที Gaming Gear ได้เลยนะครับ หรืออยากจะสอบถาม อ่าหน้าร้านเลยซีรังสิตชั้น สาม ก็ได้นะครับ โซนกลางนะครับผม หรือจะมาอีกที่หนึ่งก็ได้ที่ซอยพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับผม นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากปลั๊ก Lumira ไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ